เชื่อว่าผมไม่เกินหมื่นหรอกหมื่นนึงไงมีค่ารถ5,000ละพี่ละตีได้เลย
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วสองเก๊ผมโดน50,000
อืม
วันนี้เจดาวเทียมจะพาไปดูอาชีพเช่าพระที่หลายๆคนบอกว่าหาเงินง่ายเนี่ยมันง่ายจริงๆไหมแล้วมีความเสี่ยงอะไรบ้างเจตัดสินใจขับรถมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเพราะเห็นรูปพระที่คิดว่าน่าจะเช่าได้เจมาเช่าพระกับพี่ระนะครับพี่ระเนี่ยได้เตรียมพระใส่พานไว้ให้เจเรียบร้อยแล้ววันนี้เจมาเช่าเหรียญมังกรคู่เนื้อเงินหลวงปู่หมุนนะครับจริงๆหลังจากแกะเหรียญแว็บแรกเนี่ยผมรู้สึกแปลกๆมากๆเลยนะครับเหรียญค่อนข้างตื้นเจแปลกใจจนต้องเอาเหรียญที่เจมีเนี่ยมาลองมาเทียบดูนะครับถ้าทุกคนได้เห็นสีหน้าเจตอนนี้จะรู้สึกว่าแปลกๆไหมครับเพราะว่าเจคิดว่าพระองค์เนี้ยเก๊เลยบอกพี่ระว่าพระองค์เนี้ยดูตื้นๆนะครับพี่ระกับคุณยายก็มาช่วยกันส่องนะในใจเจตอนนั้นคือเสียค่าน้ำมันรถฟรีแล้วครับประมาณ 5,000 นะ
สิ่งที่ผิดคาดเลยอันดับแรกของผมก็คือพระมีความตื้นอ่ะผมไม่รู้ว่าเกิดจากการใช้หรือว่า ถ้าพูดอีกอย่างก็มีโอกาสไม่ดีอะครับ แล้วถ้าเกอะ
เป็นเคสที่เจลังเลมากเลยนะครับว่าจะแท้หรือจะเก๊
อะไรนะแต่ก่อนมันก็อะไรนะ